กับ 5 อันดับพระปิดตาที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามกัน มีอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ
ดูพระปิดตาอันดับที่ 5 กันนะครับ นี่คือพระปิดตาของหลวงพ่อไสว ฐิตวัณโณ แห่งวัดปรีดาราม จังหวัดนครปฐม เป็นพระปิดตาเนื้อผงที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2541 ครบรอบ 77 ปีของท่าน หลวงพ่อไสว ฐิตวัณโณ หรือพระครูสถิตโชติกุล พระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่เดินสายปลุกเสกพระทั่วฟ้าเมืองไทย ทำพิธีปลุกเสกพระต่างๆ นะครับ ซึ่งปัจจุบันพระปิดตาของหลวงพ่อไสวรุ่นนี้ยังมีราคาไม่แพง ยังสามารถจับต้องได้ และเป็นพระที่มีพุทธคุณด้านโชคลาภ ร่ำรวย ปลดหนี้ และแคล้วคลาด เป็นพระปิดตาที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามไป คือด้านหน้าด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ งามและน่าสะสมอย่างยิ่ง พระปิดตาหลวงพ่อไสว ฐิตวัณโณ แห่งวัดปรีดาราม จังหวัดนครปฐม ดูกันแล้วก็หาเก็บหาสะสมกันได้กับพระปิดตารุ่นนี้ได้แล้วนะครับ และเรามาดูพระปิดตาอันดับที่ 4 กันนะครับ นี่คือพระปิดตาพูนทรัพย์วัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี วัดอ่างศิลา หรือวัดอ่าวอูมด อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระเนื้อผง ด้านหลังมียันต์คล้ายกับยันต์ของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ และมีตัวหนังสือเขียนคำว่าพูนทรัพย์วัดอ่างศิลา พระที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2537 หรือบางคนบางท่านก็เรียกว่า พระปิดตาวัดอ่างศิลารุ่น 2 เป็นพระปิดตาหรือพระที่สร้างขึ้นมาหลายพิมพ์ทรงนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นก็จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่าพูนทรัพย์วัดอ่างศิลาเหมือนกันทุกองค์ เป็นพระปิดตาที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่จะอาราธนาติดคอ หรือพกพาติดตัวไปได้สะดวกสบายนะครับ สำหรับพระปิดตารุ่นพูนทรัพย์วัดอ่างศิลา ปัจจุบันพระปิดตารุ่นนี้ยังมีราคาไม่แพง สามารถจับต้องได้และหามาสะสมกันได้สำหรับพระตาพูนทรัพย์วัดอ่างศิลารุ่นนี้นะครับ ว่าเป็นพระปิดตาที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามไป เป็นพระปิดตาที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2537 พระปิดตาเนื้อผง มีวรรณะสีดำ ผงใบลาน เป็นพระปิดตาที่น่าสะสมอย่างยิ่งสำหรับพระปิดตารุ่นพูนทรัพย์ของดีแห่งวัดอ่างศิลา เจอก็เก็บและสะสมกันได้สำหรับพระรุ่นนี้กันนะครับ เรามาดูพระปิดตาอันดับที่ 3 กันนะครับ กับพระปิดตาของหลวงพ่อเพี้ยนแห่งวัดเกินกฐิน ลพบุรี หลวงพ่อเพี้ยน อคุตตธรรมโม ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายเหนียวหรือเก่งเรื่องเสืออีกท่านหนึ่ง และพระปิดตาเนื้อผงรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2537 ปิดตาที่มีราคาขยับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วอีกรุ่นหนึ่ง พระปิดตาของหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นนี้ หลังมียันนะ และมีตัวหนังสือเขียนคำว่าพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรี ปิดตารุ่นนี้มีสองพิมพ์นะครับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ ที่ทุกท่านเห็นนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่จะมีตะกรุดฝังอยู่ใต้ฐานพระ พระปิดตาที่สายตรงเขาเล่นกันหลักพันขึ้นไปแล้วนะครับ เรื่องพุทธคุณของพระที่หลวงพ่อเพี้ยนท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดและปลอดภัย พระปิดตารุ่นนี้มีพุทธคุณด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี พระปิดตาที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามไปนะครับ นี่คือพระปิดตาอันดับที่ 3 ของหลวงพ่อเพี้ยนแห่งวัดเกินกฐินลพบุรีที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2537 ว่าเป็นของดีที่แท้และทันหลวงพ่อเพี้ยนท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ พระผงปิดตาขนาดเล็ก และเรามาดูพระปิดตาอันดับที่ 2 กันเลยครับ นี่คือพระปิดตาลอยองค์หลวงพ่อแพ้วปวโร แห่งวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังแห่งยุคอีกท่านหนึ่งในสมัยนี้ พระปิดตาลอยองค์ของท่านรุ่นนี้ สร้างจากเนื้อผงว่านพุทธคุณด้านหลังมียันเถาะอรหัง มีตัวหนังสือเขียนคำว่าปวโร วัดกำแพงแสน ด้วยพระปิดตารุ่นนี้มียันเถาะอรหัง ยันเถาะนี้เป็นยันแก้วสารพัดนึก เป็นของวิเศษที่จะมีพุทธคุณสูง และมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก และอีกอย่างมีเด่นด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ขับไล่พูดผีปีศาจและมีการเจรจาค้าขาย มหาอุดจุดลูกปืน แก้ภัย หรือโรคภัยไข้เจ็บได้ดีนักแล นี่คือพุทธคุณเด่นของพระปิดตารุ่นนี้ของหลวงพ่อแพ้วปะวะโลแห่งวัดกำแพงแสนปลุกเสกเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2554 ใช้บล็อกหรือแม่พิมพ์ประกบหน้าหลังเข้าหากัน เป็นผงว่านพุทธคุณที่มีสีดำ หรือบางคนบางท่านก็คิดว่าเป็นเนื้อผงใบลานก็ได้นะครับ นี่คือด้านหลังของพระปิดตารุ่นนี้ที่เป็นยันเถาะอรหัง และก็มีตัวหนังสือเขียนคำว่าปวโรและวัดกำแพงแสน จะเห็นได้ว่าพระปิดตารุ่นนี้ประกบหน้าหลังเข้าหากัน จะเห็นตะเข็บได้อย่างชัดเจนทั้งสองด้านถือว่าเป็นพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อแพ้วปวโรท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ อย่างเข้มขลังและน่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งสำหรับพระปิดตาที่หลายคนหลายท่านไม่ควรมองข้ามพระปิดตารุ่นนี้กัน และยังมีราคาไม่แพง ยังตามเก็บตามหากันได้นะครับสำหรับพระปิดตารุ่นนี้สร้างจากผงว่านพุทธคุณปี 2554 และเรามาดูพระปิดตาอันดับที่ 1 ก็คือพระปิดตาลอยองค์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่น 112 ปี รุ่นนี้กันนะครับ เป็นพระปิดตาที่ปลูกเสกเมื่อวันที่ 27 ธันวา 2551 เป็นพระปิดตาพิมพ์ชะลูดสร้างจากเนื้อผงตามตำราของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ผู้เป็นอาจารย์ การปลูกเสกนั้นเต็มสูตรตามตำราของหลวงปู่เอี่ยม ที่กำหนดไว้ทุกประการ เป็นเนื้อผงจุ่มรัก ด้านหลังมีตัวหนังสือไทยเขียนคำว่า 112 ปีหลวงปู่เอี่ยม พระรุ่นนี้ใช้มวลสารส่วนผสมผงเก่าเยอะมาก เพราะทางวัดได้จัดสร้างขึ้นเองและกดพิมพ์เองในวัด และมีพิธีพุทธาภิเษกที่ถูกต้องตามตำราของหลวงปู่เอี่ยมทุกประการ มีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลูกเสก 9 ท่าน อย่างเช่น หลวงพ่ออ่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์ และหลวงพ่อออสแห่งวัดสายไหมเป็นต้น จึงทำให้พระปิดตาลอยองค์รุ่น 112 ปี ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นนี้ได้รับความนิยมแพร่หลาย และมีราคาขยับขึ้นทุกวันในปัจจุบันนี้ว่าเป็นพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2551 เป็นพระปิดตาที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง เพราะในอนาคตต้องมีราคาขยับขึ้นและแพงขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับพระปิดตารุ่นนี้กันนะครับ คือพระปิดตาลอยองค์หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่น 112 ปี ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นเองและกดพิมพ์ขึ้นมาเอง ที่ใช้เบ้าแม่พิมพ์ประกบหน้าหลังเข้าหากัน จึงทำให้เห็นรอยตะเข็บด้านข้างอย่างชัดเจนถือว่าเป็นของดีมีพุทธคุณสูงตามตำราของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงทุกประการ ที่ว่าจะเด่นด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดจากอันตรายและความเมตตามหานิยมอีกต่างหากสำหรับพระปิดตาสายวัดสะพานสูง รุ่น 112 ปี และเรามาเข้าคำถามช่วงท้ายคลิปนะครับ นี่คือพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณ มีการฝังตะกรุดทองแดงใต้ฐานพระหนึ่งดอก เนื้อสีขาว องค์นี้ทุกท่านคิดว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านไหนเป็นคนสร้างและปลุกเสกดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือตะกรุดทองแดงที่ฝังไว้ใต้ฐานพระปิดตาองค์นี้ และพระปิดตาองค์นี้ด้านหลังของพระจะมียันต์สาลิกา FC พระปิดตาท่านไหนรู้แล้วก็ส่งคำตอบของทุกท่านมาใต้คลิปนี้กันได้นะครับ พระปิดตาองค์นี้แบบนี้และมีเนื้อหาแบบนี้ ทุกท่านคิดว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านไหน และสายไหนกันสร้าง พระปิดตาแบบนี้เห็นแค่เงาก็เดาออกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์สายไหนสร้าง แล้วอย่ารอช้าส่งคำตอบของทุกท่านมากันเยอะๆ นะครับ เชื่อว่า FC พระปิดตามีความรู้ความสามารถกันเยอะอยู่แล้วนะครับ ส่งกันมาได้นะครับ